สวัสดีสวีดัตน้องๆทุกคนนะครับ คุณพระมาถึงตอนสุดท้ายท้ายสุดกับกิจกรรมเวิร์กช็อปดีๆกันแล้ว ว่าแต่วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย หลังจากที่ครูป้อมและครูอ้นได้พร่ำสอนเด็กๆเป็นเวลาหลายชั่วโมง ช่วงบ่ายครูทั้งสองเลยทำการแยกเด็กๆเพื่อทำโชว์เล็กๆมาอวดกัน ทั้งเด็กทั้งครูต่างก็ตั้งใจกันอย่างมาก ด้านครูอ้นซ้อมและคิดท่าให้กลุ่มผู้ชายในเพลงปากว่างของไอซ์ ศรัณยู ครูอ้นลงท่าให้เด็ก แต่เอ๊ะ นี่ตกลงครูจะเต้นเองหรือให้เด็กเต้นกันแน่ครับเนี่ย
ตีตรงๆ ไม่เอาเบี้ยว ตรงๆ คิ้วตรงๆลูกตีตรงๆ เออ โอเคป่ะนี่ต้องใส่ feeling หน้าอกเข้าไป เออ ต้องใส่ตัวไปนิดนึง ยกตัวนิดนึง อย่าทื่ออย่างนี้ ไม่เอาทื่อนะ งอเข่านิดนึง เออ นั่นแหละ
กลับมาที่ครูป้อมที่อยู่กับกลุ่มผู้หญิงที่กำลังซ้อมร้องและลงรายละเอียดในเพลงคิดถึงนะของแพรวคณิตกุลเรียกว่าเจาะทีละคำทีละประโยคกันเลยทีเดียวมุ่งมั่นตั้งใจกันสุดๆ
ความคิดถึงมาพร้อมกับฝนหาคนที่ฝนสายสังเกต ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ นะเออ ฟังคำว่านะดีๆนะฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ นะขาดเห็นนะ ฝนก็เทก็เหมือนกัน คำที่ไม่ได้ให้ความสำคัญมาก ก็ ที่นะไอพวกแบบคำแบบเติมแบบเติมให้มันเต็มเต็มอ่ะเติมให้มันแบบ จะทำอะไรดีอะไรเงี้ยเวลาแบบ ตัดทิ้งได้อ่ะโดยคำที่มันตัดเวลาใจความไม่เสียเราจะร้องผ่านๆฉะนั้นเราจะไม่ค่อยสนใจมันมาก
และแล้วก็ถึงเวลาที่ทั้งสองกลุ่มจะได้ออกมาวาดลวดลายทั้งร้องและเต้นกันสักทีเราไปดูกันดีกว่าว่าเด็กๆจะตั้งใจกันขนาดไหน
เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝน หาใครบางคน ฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอได้ฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ายังวนอยู่นะ
ขอปรบมือรัวๆๆๆๆๆให้กับทั้งสองกลุ่มเลยนะครับทำออกมาได้ดีถึงแม้จะมีผิดบ้างอายบ้างแต่แค่นี้ก็เก่งมากแล้วครับเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ ก็จบลงกันไปแล้วสำหรับการเวิร์กช็อปทั้งร้องทั้งเต้นทั้งออกแบบทั้งเล่นละครเรียกได้ว่าคุ้มสุดคุ้มคุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่งครั้งหน้า BROADWAY IN KHONKAEN จะมีกิจกรรมอะไรดีๆมาอีกนั้นต้องคอยติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
That jazz.